คุณมีความฝันไหมความฝันของคุณเป็นอย่างไรบ้านในฝันของคุณหลังละเท่าไหร่สัก5าลานได้ไหมรถในฝันของคุณละ่ะแล้วตอนนี้คุณเก็บเงินได้เดือนละเท่าไหร่บางครั้งคุณอาจไม่ได้ผิดแต่เครื่องมือที่ใช้ตั้งหากที่ไม่ตอบโจทย์ความฝันของคุณอีวนายขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับทุกๆคนได้มาเรียนรู้การสร้างอาชีพสร้างไรายได้ด้วยเครื่องมือ OLM หรือ Online Level Marketing โดยวิสัยทัศน์ของท่านประธานสุนีรอดประสิทธิ์ที่มีความตั้งใจก่อตั้งบริษัทเอวน์ขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการทำธุรกิจแบบยั่งยืนและสร้างรายได้อย่างมั่นคงโดยมีบริษัท AK Healthy Pro ซึ่งเป็นโรงงานมัดฐานระดับสากลที่คอยสนับสนุนให้สมาชิกเอวนท์ทุกคนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้และทำให้คุณไปถึงความฝันของคุณได้ใน3-5ปี ด้วยแผนธุรกิจที่สร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดเพียงแค่ซื้อสินค้า1ชิ้นก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยโดยใช้หลักฐานการสมัคร 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาบัญชีธนาคาร 3. กรอกใบสมัครให้ครบถ้วนเพียงเท่านี้ก็ได้สิทธิประโยชน์ครบถ้วนแล้วทางบริษัทจะให้กำไรขายปลีกแก่คุณ100-120%หากคุณเป็นคนชอบขายสินค้า คุณก็สามารถทำกำไรจากข้อนี้ได้เป็นกอบเป็นกรรมโดยทุกครั้งที่ซื้อสินคา้าคุณจะได้รับคะแนนที่เรียกว่า PV ซึ่งหลังจากนี้ PV จะมีผลต่อไรายได้ของคุณเมื่อคุณซื้อสินคา้สาสะสมคะแนนครบ300 PV บริษัทจะปรับแพ็กเกจของคุณจากสมาชิกเป็นซูเปอร์วิเซอร์เมื่อสะสมครบ1,500 PV จะเป็นเมนเจอรและเมื่อสะสมครบ3,000 PV จะเป็นลีดเดอร์ คุณจะซื้อสะสมคะแนนจนครบ3,000 PV เพื่อเป็นลีดเดอร์หรือจะซื้อ3,000 PV ในครั้งเดียวเลยก็ได้รายได้จากช่องทางแรกรายได้โบนัสค่าแนะนำคนที่คุณแนะนำเข้ามาจะเรียกว่า Gen 1คนที่ Gen 1แนะนำเข้ามาจะเรียกว่าเจ n 2และคนที่เจ n 2แนะนำเข้ามาก็จะเรียกว่าเจ n 3เมื่อคุณมีคะแนนสะสมครบ300 PV คุณจะเป็นตำแหน่งซูเปอร์วิเซอร์ คุณจะได้รับโบนัส100%ซจากเจน1นที่คุณแนะนำเข้ามาส่วนเจน2และเนนจ,ะจ, Gen ะจ Gen น Gen 3คุณจะยังไม่ได้รับโบนัสและถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ 1, 5 0 0 PV คุณจะเป็นตำแหน่งเมนเจอร์คุณจะได้รับโบนัส100%ซจากเจน1นและ10%จากเจน2ส่วนเจน3คุณจะยังไม่ได้รับโบนัสและถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ3,000 PV คุณจะเป็นตำแหน่ง l e ดเดอร์คุณจะได้รับโบนัส100%เซจากเจนน 10%จากเจน2และ10%จากเจน3ช่องทางที่2โบนัสบริหารทีมบริษัทจะนำยอดซื้อสะสมจากฝั่งซ้ายและขวามาคิดโบนัสให้อีกโดยไม่จำกัดจำนวนชั้นยกตัวอย่างภายใต้องค์กรของคุณฝั่งซ้ายมีคะแนน100,000 PV ฝั่งขวามีคะแนน150,000 PV ยอดฝั่งซ้ายมีคะแนนน้อยกว่าเราเรียกว่าทีมอ่อน ยอดฝั่งขวามีคะแนนมากกว่าเราเรียกว่าทีมแข็งและเราจะนำยอดจากทีมที่น้อยกว่ามาคำนวณโดยทีมอ่อนจะคูณด้วย60%จะเท่ากับ60,000บาทส่วนคะแนนที่เหลือในทีมแข็งจะยกไปคำนวณในรอบถัดไปรายได้ข้อต่อมาโบนัสแมทชิ่งคิดคำนวณจากรายได้บริหารทีมของเจน 1, เจน2เจน3ชั้นละ1 0ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเจนหนึ่งมีรายได้6 0 0 0ืนบาทเราจะมีรายได้6 0พันบาทถ้าเจนสองมีรายได้6 0 0 0ืนบาทเราจะมีรายได้หกพันบาทถ้าเจนสามมีรายได้6 0 0มืนบาทเราจะมีรายได้6 0พันบาทยกตัวอย่าง ถ้าคุณมีองค์กรดังภาพและทุกคนมีไรายได้จากการบริหารทีมคนละ60 0 0 0บาทนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับแมทชิ่งคนละ10หรือ6,000บาทจากภาพคุณมีเจน1,2คนคุณจะมีไรายได้12,000บาทคุณมีเจน2,4คนคุณจะมีไรายได้24,000บาทคุณมีเจน3,8คนคุณจะมีไรายได้4 8 0 0 0 0บาทรวมโบนัสเท่ากับ8 4 0 0 0บาท และยังมีส่วนแบ่งจากยอดขายเอวอ์ไนั่วโลกให้อีก6%ด้วยทางบริษัทเอวไนยังมีระบบเพื่อพัฒนาความรุ้งให้กับสมาชิกอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์หรือแบบออฟไลน์โดยทีมงานมืออาชีพเพื่อให้คุณไปถึงเป้าหมายของคุณได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นไรายได้ที่มัน่นคงครอบครัวและการท่องเที่ยวกับเอวอ์ไนเพราะความสําเร็จของคุณคือความภาคภูมิใจของเราเอวอไน World of Success